สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม วันนี้ตื่นเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยนะครับเพราะว่าเมื่อ ตอนเที่ยงคืน ฝน ตกหนักน้ำป่า ไหลหลากมากเลยนะครับผมขึ้น สูงมาก ดูนะครับขึ้นสะพาน ที่ข้ามที่บ้านคุณพ่อก็ หักเลยครับเมื่อคืน นี่ก็มาตาม ของใช้นะครับของผม ที่ขนำก็ หายไป พังหมดเลยครับ นี่นะครับขึ้นถึงนี่เลยครับเมื่อคืน ดูของยังเรี่ยราดอยู่เลยนะครับน้ำป่า ไหลแรงมาก ปกติแล้วไม่เคยขึ้นมาถึงนี่ตรงนี้นะครับ ดูต้นไผ่ ปวดหัวเลยครับเมื่อคืน นี่ก็เก็บของที่ ของชาวบ้านนะครับ ที่ลองลอยๆไว้เดี๋ยวก็ลงลายกลุ่ม เผื่อใครจะมาเอานะเพราะว่าถังลูกเดียวก็มีค่านะครับผม ดูครับเละหมดเลย ราบเป็นหน้ากองเลยนะครับ กระเบื้องผมนี่ก็ หาย แตกหมดเลยฮะ ดูหม้อหุงข้าว อ๋อนี่หม้อหุงข้าวผม อันนี้ก็ต้องหา เพราะว่า ลังผมที่เป็นถ้วยจานที่ผมตั้งไว้ที่สูงแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังลอยอยู่ นี่ยังเห็นหม้อหุงข้าวเห็นอะไรอยู่นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไปดูขนำก่อนนะ นี่ผมเดินมารอบแรกครับเนี่ย ผมมา ในรอบ 20 ปีนะครับดู น้ำที่พัดมาเมื่อคืนครับ อันนี้ จากคลองนะเห็นไหมครับ คลองนี้ก็ จะอยู่ต่ำกว่าเยอะมากเลยนะครับบริเวณตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขนำ ของผมหมดเลยครับนี่เห็นพังหมดเลยกระเบื้องอ๋อยังมี พวกหม้ออะไรให้เห็นอยู่นะครับฝา หม้อต้มยำ เที่ยงคืนนะครับเมื่อคืน ต้นไม้ใบหญ้านี่เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับดูกับเบื้อง ก็วุ่นวายนะครับเพราะว่าบ้านผมอยู่ที่สูงแล้วก็เมื่อคืนด้านล่างก็ ชาวบ้านก็น้ำท่วมขังกันครับก็ ชุลมุนไปหมด ดูพื้นที่ ดูขนำผม หมดเลย เครียดเลยครับผมเนี่ยครับ มีอะไรบ้าง ดูครับ เละไม่เหลือชิ้นดี อ๋อเลื่อยอะไรก็ยังอยู่นะครับ ดูความแรงของน้ำนะครับนี่พังเลยครับ ยังรูปพี่หลวงอยู่ ขอบคุณด้วยพี่หลวงยังอยู่กับผมนะ ว่าจะมันอยู่ที่สูงแล้วนะครับมันก็ยัง ก็ต้องปรับปรุงต่อนะครับเละตุ้มเป๊ะ โอเคด้วยนะครับผม ขอ กำลังใจหน่อยครับผมเพราะว่าต้องทำแล้วก็รื้ออะไรหมดเลยนะครับ น่าจะต้องยก ขึ้นไปที่สูงนะครับดู ความแรงของน้ำเมื่อคืนครับต้นไม้เห็นไหมครับ ดูครับงาน ที่ผมจะต้องทำอีก ต้นไม้เมื่อคืนตรงนี้เดินไม่ได้เลยครับผม เป็นกำลังใจกับหนุ่มพูลสวัสดิ์ด้วยนะครับผมวิถีชนคนพ่อสวนครับเดี๋ยวผมก็จะเดินเช็ค ความเสียหาย อีกสัก ต้องเป็นวันอีกเลยครับนี่ หม้อสนามยังอยู่ครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม